สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกวิกฤตใหม่บนเส้นพรมแดนไทย กัมพูชาที่กำลังสั่นสะเทือนทั้งอาเซียน ไม่ใช่แค่เรื่องทุ่นระเบิดหรือการปะทะตามแนวชายแดนเท่านั้น แต่เป็นศึกชิงความชอบธรรม ทั้งทางการทหาร การทูต และสนามข้อมูลข่าวสาร หากท่านอยากติดตามมุมมองแบบเข้มข้น ชัดเจน และยืนอยู่ข้างผลประโยชน์ของชาติไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆ รวมถึงแสดงความคิดเห็นมุมมองของท่านใต้คลิปด้วยนะครับ เพราะเสียงของท่านคือส่วนหนึ่งของสมรภูมิสาธารณะ ความคิดเห็น และตอนนี้เราไปดูรายละเอียดของวิกฤตครั้งนี้ไปพร้อมๆกันครับแถลงการจากพนมเปญที่ดังขึ้นราวเสียงฟ้าผ่ากลางวันแสกๆ ได้เปลี่ยนบรรยากาศของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้สั่นสะเทือนไปทั้งภูมิภาค ภายในถ้อยคำที่เย็นชาแต่เฉียบคม กัมพูชาประกาศเรียกร้องให้อาเซียน แทรกแซงและลงโทษไทย โดยกล่าวหาว่ากรุงเทพละเมิดสนธิสัญญาสันติภาพและคุกคามความมั่นคงระดับภูมิภาค นี่ไม่ใช่เพียงคำตำหนิตามพิธีการทางการทูต แต่มันคือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่สมาชิกอาเซียนชาติหนึ่งออกมา เรียกร้องต่อหน้าสาธารณะให้ลงโทษอีกชาติหนึ่งอย่างเปิดเผย สะท้อนรอยร้าวลึกในโครงสร้างของกลุ่มที่เคยยึดมั่นในหลักการไม่แทรกแซงมาตลอดหลายทศวรรษ จากจากการตาถึงฮานอย คณะผู้แทนของหลายประเทศเรียกประชุมด่วนเพื่อประเมินสถานการณ์ ขณะที่นักวิเคราะห์เตือนว่าวิกฤตครั้งนี้อาจกลายเป็นบททดสอบความเป็นปึกแผ่นที่รุนแรงที่สุดของอาเซียนในรอบหลายปี แต่ในขณะเดียวกันพนมเปญกลับยิ่งแสดงอารมณ์กรุ่นเดือด พวกเขากล่าวหาไทยว่ากระทำการทางทหารซ้ำแล้วซ้ำเล่าตามแนวชายแดน ไม่ว่าจะเป็นการวางทุ่นระเบิดใหม่ หรือการคุกคามอธิปไตยอย่างโจ่งแจ้ง อย่างไรก็ตาม เรื่องราวในสายตาคนไทยกลับแตกต่างโดยสิ้นเชิง ทุกอย่างเริ่มต้นจากเสียงระเบิดที่สั่นสะเทือนผืนป่าชายแดนจังหวัดศรีสะเกษขณะที่ทหารไทยสองนายกำลังลาดตระเวนตามภารกิจประจำ วันนั้นควรจะเป็นวันที่ส่งมบเหมือนทุกวัน แต่ผืนดินกลับปะทุขึ้นราวกับกับดักแห่งความตาย ทหารนายหนึ่งเสียขาขวาในเสี้ยววินาที อีกนายบาดเจ็บสาหัสบริเวณหน้าอก รายงานจากกองทัพยืนยันชัดเจนว่าทุ่นระเบิดลูกนี้เป็นของใหม่ไม่เคยถูกบันทึกไว้ในแผนที่กู้เก็บระเบิดใดๆ ภาพของทหารขาขาดที่นอนอยู่บนเปลสนาม มีธงชาติไทยคลุมหน้าอก ถูกส่งต่อไปทั่วโซเชียล อย่างรวดเร็วราวกับไฟลามทุ่ง มันแทงลึกลงกลางใจของคนไทยทั้งประเทศ ความเจ็บปวดที่เห็นต่อหน้าต่อตาได้แปรเปลี่ยน เป็นความโกรธเกรี้ยว และไม่นานหลังจากนั้น กระแสสังคมก็ปะทุขึ้นอย่างรุนแรง ประชาชนจำนวนมากเรียกร้องให้รัฐบาลตอบโต้ทันที เพราะสำหรับคนไทยนี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ ไม่ใช่ความผิดพลาดจากอดีตแต่คือการกระทำโดยเจตนาที่ต้องรับผิดชอบ กรุงเทพตอบสนองอย่างฉับไว รัฐบาลประกาศระงับข้อตกลงสันติภาพทุกฉบับกับกัมพูชา ยุติการเจรจาทวิภาคีในทุกระดับ และเรียกร้องให้พนมเปญชี้แจงข้อเท็จจริงอย่างเปิดเผยโปร่งใส ขณะเดียวกันกองบัญชาการกองทัพไทยก็สั่งระดมกำลังชายแดนเข้าสู่สภาวะเตรียมพร้อมรบเต็มรูปแบบหน่วยทหารช่างถูกส่งไปกวาดล้างทุ่นระเบิดรถหุ้มเกราะเริ่มเคลื่อนสู่แนวหน้าและระดาตรวจการทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในสายตาคนไทยทั้งหมดนี้คือการป้องกันตัวอย่างชอบธรรมเมื่อเลือดของทหารไทยยังอุ่นอยู่บนผืนดินของตัวเองชาติก็ไม่อาจนิ่งเฉยได้สื่อมวลชนไทยต่างรายงานตามจังหวะของกองรบขณะที่โซเชียลก็เต็มไปด้วยเสียงเรียกร้องให้ตอบโต้เสียงก้องนั้นดังทั่วประเทศจนหลอมรวมเป็นฉันทามติภายในเวลาไม่นานฝ่ายกองทัพแถลงเพียงสั้นๆแต่หนักแน่นว่าเราจะไม่ยอมให้ใครแตะต้องชายแดนของเราประโยคนั้นไม่เพียงปิดท้ายวันแห่งวิกฤตแต่ยังเปิดฉากความตึงเครียดครั้งใหม่ที่ทั้งภูมิภาคกำลังจับตามองอย่างไม่กระพริบตาเมื่อเข้าสู่ช่วงเวลาราว ศูนย์สอง สี่แปด บริเวณชายแดนตะวันออกเต็มไปด้วยสัญญาณเตือนภัยเสียงประกาศจากหน่วยความมั่นคงแจ้งให้ประชาชนในพื้นที่เตรียมพร้อมอพยพได้ทุกเมื่อถึงแม้จะยังไม่มีใครลั่นไกแต่ทุกนิ้วเหมือนแตะอยู่บนไกปืนรอการสั่งการเพียงเสี้ยววินาทีแสงไฟสลัวจากสถานทูตอาเซียนในหลายประเทศยังส่องสว่างตลอดทั้งคืนบ่งบอกว่าที่ประชุมฉุกเฉินกำลังประเมินว่านี่เป็นเพียงสงครามน้ำลายหรือกำลังจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามจริงจากกรุงเทพปฏิกิริยาตอบสนองรวดเร็วและเฉียบขาด รัฐบาลประกาศระงับข้อตกลงสันติภาพทั้งหมดกับกัมพูชาโดยทันทีพร้อมย้ำว่าไม่มีใครมีสิทธิตัดสินไทยในเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นบนผืนดินของไทยเองท่าทีนี้ถูกสื่อท้องถิ่นขยายความอย่างกว้างขวางด้านหนึ่งชี้ว่าเป็นการยืนยันสิทธิในการป้องกันตัวตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศอีกด้านหนึ่งเตือนว่าความตึงเครียดอาจพุ่งสูงจนควบคุมไม่ได้กองบัญชาการกองทัพไทยเริ่มปรับยุทธศาสตร์อย่างเร่งด่วนหน่วยลาดตระเวนชายแดนเพิ่มกำลังพลขึ้นอีกจำนวนเดิมหนึ่งกองร้อยเพิ่มเป็นสองกองร้อยพร้อมกระจายกำลังเข้าสู่จุดยุทธศาสตร์สำคัญตามแนวเทือกเขาภาพรถหุ้มเกราะแบบ วี บี หนึ่งหกหนึ่ง และปืนใหญ่เคลื่อนที่เข้าสู่พื้นที่แนวหน้าปรากฏให้เห็นตลอดทั้งวันโดรนลาดตระเวนความละเอียดสูงถูกส่งขึ้นบินแทบทุกชั่วโมงเพื่อจับตาความเคลื่อนไหวผิดปกติด้านกัมพูชาเองก็เสริมกำลังเช่นกันมีรายงานว่าทหารพรานจำนวนประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ คนถูกส่งเข้าพื้นที่พิพาทพร้อมสร้างจุดตั้งรับชั่วคราวใหม่อีกสองจุดใกล้แนวป่านอกจากนี้ยังมีการขนย้ายปืนคกขนาด แปดสิบเอ็ด มิลลิเมตรเข้ามาใกล้เส้นเขตแดนมากขึ้นทำให้สถานการณ์ยิ่งตึงเครียดราวกับเชือกสายพิณที่ถูกขึงจนตึงที่สุดสื่อทั้งสองประเทศเริ่มนำเสนอข้อมูลสวนทางกันกัมพูชาอ้างว่าไทยละเมิดสนธิสัญญาและยกระดับความขัดแย้งโดยไม่จำเป็นในขณะที่ฝ่ายไทยยืนยันว่ากำลังตอบสนองเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุระเบิดซ้ำเกิดขึ้นอีกเสียงประชาชนทางฝั่งไทยค่อนข้างชัดเจนการกระทำของกัมพูชาถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามที่ต้องรับผิดชอบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อความตึงเครียดเพิ่มขึ้นอาเซียนเองก็ตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายใน ซึ่งเคยเป็นเสาหลักของกลุ่มเริ่มถูกท้าทาย หากกลุ่มเข้าไปแทรกแซงไทยก็เสี่ยงถูกตอบโต้ หากนิ่งเฉยก็จะถูกกัมพูชามองว่าเพิกเฉยต่อความเดือดร้อน ท่ามกลางแรงกดดันที่สวนทางกัน ผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายเตือนว่าอาเซียนอาจต้องเผชิญบททดสอบด้านเอกภาพที่หนักที่สุดในรอบหลายปี รายงานสุดท้ายก่อนเข้าสู่เฟสถัดไประบุว่าตลอดแนวชายแดนกองทัพไทยเริ่มปรับกำลังอย่างเป็นระบบมากขึ้น เสียงลมที่พัดผ่านป่าตามแนวเขตแดนถูกแทนที่ด้วยเสียงเครื่องยนต์ของยานเกราะและเสียงวิทยุสื่อสารที่ดังต่อเนื่อง มหาสมรภูมิแห่งความกดดันกำลังก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆแต่หนักแน่นและทุกความเคลื่อนไหวกำลังถูกจับตาอย่างใกล้ชิดจากทุกมุมของภูมิภาคเมื่อเวลาล่วงเข้าสู่ช่วง ศูนย์ห้าสามศูนย์ พื้นที่ตามแนวชายแดนเริ่มแปรสภาพจากเขตเงียบสงบกลายเป็นสนามปฏิบัติการกึ่งสมรภูมิเต็นสนามของกองทัพไทยถูกตั้งเพิ่มขึ้นอีกประมาณสิบหลังเพื่อรองรับกำลังพลที่ถูกส่งเสริมเข้ามาปืนใหญ่กระบอกหลักถูกย้ายตำแหน่งใหม่เพื่อให้ได้ระยะยิงที่ครอบคลุมกว่าเดิมเส้นทางคมนาคมทางทหารหลายสายถูกขยายแบบชั่วคราวเพื่อรองรับการขนส่งเชื้อเพลิงและกระสุนจำนวนมากโดยเฉพาะกระสุนปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งเป็นชนิดที่ต้องใช้ในการตอบโต้ฉับพลันหากสถานการณ์ลุกลามโดรนลาดตระเวนของไทยถูกส่งขึ้นปฏิบัติการแบบต่อเนื่องแทบทุก สามสิบ นาทีจะมีโดรนรุ่นตรวจการพิสัยไกลบินผ่านแนวป่าเพื่อบันทึกความเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายข้อมูลจากหน่วยภาคพื้นยืนยันว่ากัมพูชาก็มีการเสริมกำลังเช่นกันโดยสร้างจุดตรวจและบังเกอร์เพิ่มอีก สาม จุดและมีทหารเคลื่อนเข้าพื้นที่พิพาทเพิ่มอีกราว หกสิบ คนพร้อมอาวุธเบาและปืนกลประจำกายการเพิ่มกำลังพลของทั้งสองฝ่ายทำให้บรรยากาศที่ชายแดนตึงเครียดหนักขึ้นเป็นเท่าตัวเสียงเครื่องยนต์รถลำเลียงพลแบบ บี ที อาร์ และรถหุ้มเกราะล้อหมุนของไทยดังสะท้อนตามแนวเขาโดยไม่หยุดพักขณะที่ฝั่งกัมพูชาก็ตอบโต้ด้วยการเคลื่อนปืนครอกขนาด แปดสิบเอ็ด มิลลิเมตรเข้าใกล้แนวป่ามากขึ้นการขยับกำลังในระยะประชิดเช่นนี้ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวมีความเสี่ยงจะถูกตีความเป็นการยั่วยุจากอีกฝ่ายขณะเดียวกันที่ระดับภูมิภาคอาเซียนกำลังเผชิญแรงกดดันมหาศาลหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายในของรัฐสมาชิกซึ่งเป็นกรอบสำคัญมาตั้งแต่ก่อตั้งกลุ่มถูกเขยอย่าจนสั่นคลอนครั้งใหญ่กัมพูชาต้องการให้กลุ่มเข้ามาเล่นบทลงโทษไทยอย่างเป็นทางการแต่ไทยยืนการว่าจะไม่ยอมให้ใครมาตัดสินความชอบธรรมในการป้องกันตัวบนดินแดนของตนสถานการณ์กลายเป็นโจทย์ซับซ้อนต่อบรรดารัฐมนตรีต่างประเทศในภูมิภาคหากอาเซียนแทรกแซงก็อาจถูกไทยมองว่าเป็นการก้าวก่ายยอธิปไตยแต่หากอยู่เฉยก็จะถูกกัมพูชากล่าวหาว่าเพิกเฉยต่อการละเมิดเสียงนักวิเคราะห์ระบุว่านี่คือความท้าทายระดับสูงสุดต่อความเป็นเอกภาพของกลุ่มนับตั้งแต่เกิดวิกฤตชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อกว่าหนึ่งทศวรรษก่อน ฝั่งไทยมีการประชุมประสานงานแบบปิดเพื่อวางแผนรับมือทุกสถานการณ์ รายงานภายในระบุว่ากำลังพลที่ประจำแนวชายแดนถูกจัดเป็นชั้นๆจากหน่วยลาดตระเวนเบาไปจนถึงหน่วยปืนใหญ่สนับสนุนด้านหลังหลายกิโลเมตร การวางกำลังอย่างเป็นระบบนี้สะท้อนว่ากองทัพไม่ได้ต้องการโจมตีแต่พร้อมตอบโต้ทันทีหากมีความเคลื่อนไหวที่คุกคามความปลอดภัยของทหารไทยอีกในเวทีระหว่างประเทศสื่อต่างชาติเริ่มตั้งคำถามว่าอาเซียนจะสามารถรักษาบทบาทผู้ไกล่เกลี่ยที่เป็นกลางได้จริงหรือไม่เพราะโครงสร้างการทำงานของกลุ่มนั้นขาดกลไกบังคับใช้ไม่มีอำนาจในการสั่งการหรือบังคับให้สมาชิกยอมรับผลการสอบสวนนี่ทำให้การตอบสนองของอาเซียนล่าช้าและติดขัดในทุกขั้นตอนเมื่อเวลาล่วงเข้าใกล้มุดหมาย ศูนย์แปด สี่แปด หลายฝ่ายเริ่มเห็นตรงกันว่าสถานการณ์ที่ชายแดนไม่ใช่แค่ปัญหาทวิภาคีต่อไปแต่กลายเป็นบททดสอบศักยภาพของทั้งภูมิภาคในการจัดการข้อพิพาทภายในท่ามกลางแรงเสียดทานทั้งด้านความมั่นคงและหลักการทางการทูตที่สวนทางกันอย่างหนักอาเซียนกำลังติดอยู่ในทางแยกที่ยากที่สุดในรอบหลายปีและทุกย่างก้าวต่อจากนี้จะเป็นตัวกำหนดว่ากลุ่มยังสามารถรักษาความสามัคคีได้หรือไม่เมื่อเวลาล่วงถึงช่วง ศูนย์แปด สี่แปด เสียงวิจารณ์ต่ออาเซียนดังขึ้นจากหลายทิศทางกลุ่มถูกตำหนิว่าแทรกแซงช้าไม่เด็ดขาดและปล่อยให้ปัญหากลายเป็นเวทีของการเจรจาแบบทวิภาคีมากกว่าการแก้ไขในระดับภูมิภาคนักวิเคราะห์บางรายชี้ว่าอาเซียนกำลังสูญเสียความน่าเชื่อถือเพราะทั้งสองฝ่ายต่างไม่ต้องการถูกจัดให้อยู่ในสถานะประเทศที่ต้องถูกกลุ่มควบคุมและนั่นทำให้ทุกการเคลื่อนไหวกลายเป็นเรื่องอ่อนไหวอย่างยิ่งขณะที่วงประชุมยังคงเต็มไปด้วยท่าทีระมัดระวังความตึงเครียดที่พื้นที่จริงกลับพุ่งสูงขึ้นต่อเนื่องตามแนวป่าชายแดนเต็นสนามและแนวยามของฝ่ายไทยถูกขยายเพิ่มอีกราวห้าแนวเพื่อรองรับการสับเปลี่ยนกำลังพลรถหุ้มเกราะแบบล้อยางลำเลียงกระสุนและเสบียงวิ่งสวนกันแทบทุกครึ่งชั่วโมงบ่งบอกว่าพื้นที่กำลังเข้าสู่สภาพพร้อมรบเต็มรูปแบบฝั่งกัมพูชาก็เคลื่อนไหวอย่างไม่ลดละมีรายงานว่ามีการเสริมทหารอีกประมาณห้าสิบคนพร้อมปืนกลประจำกายและปืนคกขนาดแปดสิบเอ็ดมิลลิเมตรขึ้นประจำจุดสูงหลายตำแหน่งตลอดแนวป่าการขยับกำลังในระยะประชิดเช่นนี้ทำให้สถานการณ์ยิ่งเสี่ยงต่อความเข้าใจผิดซึ่งอาจนำไปสู่การปะทะจริงได้เพียงชั่วอึดใจภายในอาเซียนการประชุมลับถูกจัดขึ้นอย่างเร่งด่วนแต่ความเห็นกลับแตกเป็นสองทางอย่างชัดเจนประเทศที่ต้องการรักษาความเป็นกลางมองว่าการก้าวล้ำเข้าไปไกลเกินไปจะทำลายหลักการของกลุ่มในขณะที่อีกฝ่ายเห็นว่าหากไม่ลงมือในตอนนี้วิกฤตอาจขยายลุกลามจนไม่อาจควบคุมได้ปัญหาใหญ่คืออาเซียนไม่มีกลไกบังคับใช้ไม่มีอำนาจในการสั่งให้ประเทศใดประเทศหนึ่งปฏิบัติตามข้อเสนอทำให้การตอบสนองล่าช้าและติดขัดในทุกขั้นตอน สื่อระดับภูมิภาคเริ่มตั้งคำถามอาเซียนในประเด็นเดิมซ้ำๆว่าเหตุใดกลุ่มที่มีภารกิจรักษาสันติภาพจึงทำได้เพียงเรียกร้องให้ยับยั้งชั่งใจแทนที่จะเสนอแนวทางที่เป็นรูปธรรมความลังเลนี้ยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ขององค์กรดูอ่อนแอท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นทุกชั่วโมงในพื้นที่จริงการเสริมกำลังกองทัพไทยยังคงดำเนินไปไม่หยุดเสียงประกาศเตือนดังขึ้นเป็นระยะเพื่อสั่งชาวบ้านในหมู่บ้านชายแดนให้เตรียมพร้อมอพยพหากสถานการณ์เลวร้ายลงกว่าเดิมการถูกโจมตีด้วยทุ่นระเบิดที่ทำให้ทหารไทยสองนายบาดเจ็บสาหัสยังคงเป็นภาพหลอนที่ผลักดันให้ฝ่ายไทยต้องเพิ่มแนวป้องกันอย่างเข้มงวดกว่าเดิมเมื่อเข้าสู่ช่วงใกล้ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้าศูนย์ ความสับสนของอาเซียนไม่ได้จำกัดอยู่แค่ปัญหาการประสานงานอีกต่อไปแต่กลายเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ความตึงเครียดไต่ระดับสูงขึ้นทุกขณะและท้องฟ้ายามค่ำคืนเหนือแนวป่าเหมือนกำลังรอเพียงประกายไฟเล็กๆเพื่อจุดชนวนบางอย่างที่ทั้งภูมิภาคไม่ต้องการให้เกิดการเสริมสร้างกำลังทหารของไทยยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องเพราะหลังเหตุทุ่นระเบิดที่ทำให้ทหารไทยสองนายบาดเจ็บสาหัสกรุงเทพไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเสริมแนวป้องกันเพื่อป้องกันเหตุซ้ำฝ่ายความมั่นคงสั่งให้ทุกหน่วยคงสภาพป้องกันเชิงรุกโดยไม่ให้เปิดฉากยิงก่อนในทุกกรณีหลักการนี้ถูกย้ำในวิทยุสื่อสารทุกความถี่ทั้งหน่วยลาดตระเวนหน่วยทหารช่างและหน่วยปืนใหญ่ประจำแนวหลังบริเวณชายแดนมีการสร้างจุดสังเกตการเพิ่มอีกสามจุดพร้อมติดตั้งไฟส่องสว่างและกล้องตรวจการกลางคืนแบบอินฟราเรด